นะครับร่วมกันทำบุญนะครับกองละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เพื่อทำนุบำรุงศาสนาต่อไปสาธุสาธุครับผม น้ำหนัก
เพราะว่าไปมามันจะนั่งพกเลย ต้องการเอาผู้ใต้มานะคน
อ่าเอาตรงนี้
สองสาม ขออนุญาตถ่ายวีดีโอนะครับพระอาจารย์ครับ หนึ่งสองสามครับถ่ายวีดีโอครับผม
รายได้รุ่นนี้นะครับก็จะได้ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วย แล้วก็ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่แต่ งานที่กฐินวัดป่าศรีเมยวดีอย่างเดียวนะครับ ช่วยในจังหวัดร้อยเอ็ดเราด้วยก่อนนะครับ แล้วก็ทางอื่นด้วยนะครับ ขอให้ช่วยกันนะครับกองละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท เลยครับนี่ นี่รับมาแล้วก็ให้ เป็นมวลสาร ครับ แล้วก็ท่านให้ไปปลุกเสกวาระแรกที่วัดสุทัศน์ด้วยครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ทุกๆคนนะครับ เอวังตวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคะ อปาราชิตาบังลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเส เกสาภพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนาอาตังเกยนลดาเกยนลดา สุปาภาตังสุมุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังธัมมจาริสุปทะทินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะขินังปะทะขินังมโนกรรมังปณิทิเตปะทะขินาปะทะขินานิกัตตวานรพันตันเท ปะ ทิเนแกะให้หน่อยครับสองอัน สาธุ รวยพันล้าน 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 เดี๋ยวนี้ไปใส่ที่ที่ที่ ที่ที่ปั๊มไหน ข้างบน เอาเลย แกะแกะแล้วใช่ไหมครับใส่แล้วใช่ไหมครับเอาเลย